โอ้ย มื้อนี้คือแดดจ้าแท้เนาะ บัดนี้เนาะ จั่งใดเนาะ เนาะ คนซ่อมรถนี่เนาะ เป็นตาย่างไปหาดีหรือบ่ดี โอเคบ่เนาะ ซ่อมได้บ่ ฮัลโหล คุณทิม ฮัลโหล เดี๋ยวส่งเป็นตาเมื่อยแท้ล่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน เบิ่งว่าเราสิได้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่ เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ออก หลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ หม่องใส่น้ำ มันรั่วเนาะค่ะเนาะค่ะ มันรั่ว เราก็เลยรื้อนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะ รื้อไปรื้อมานั่นล่ะ จั่งยายเพ็ญเว้านั่นล่ะ รื้อนั่นรื้อนี่ออก ก็เห็นแต่ของฮ้างเนาะ เดี๋ยวนั่นก็ฮ้าง เดี๋ยวนี่ก็ฮ้าง เบาะฝั่งนั้นเราออกหมดเลยเด้ เราซ่อมเนาะ เบาะเอาออก ตอนนี้เอาเบาะใส่คืนแล้วค่ะทุกคนค่ะ มีแดดอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็มีลมอยู่ ลมมาเป็นบาดๆ อยู่ค่ะทุกคน ลมสวยๆ อยู่ หวังว่าคือสิได้เนาะ เพราะว่าเราบ่ทันได้ตอบเลยค่ะทุกคน <laughs> หวังว่าคือจะได้เข็นข้าวเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ ถอดเบาะออกไปข้างนึง นี่เราใส่คืนแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาเบาะใส่คืนแล้ว เราว่าเราซ่อมมา 20 ปี ทุกคน เถียงเราบ่ได้ พอยายเพ็ญแนะนำให้เราเอาไปซ่อมนำอู่นำหยัง โอ้ เราเครียด เครียดให้ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายเพ็ญก็เลยบ่เว้าหยังทั้งสิ้นค่ะ แล้วจอดทิ้งสองสามมื้อเด้ เมื่อกี้เราบ่จับเลย ที่เราอารมณ์บ่ดีช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะ เราจาสิขายทิ้ง <laughs> สิขายทิ้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทีนี้คิดจังไดบุ เริ่มลงมือใหม่เฮ็ดใหม่นะคะทุกคนค่ะ คือสิใจเย็นใจดีแล้วเนาะค่ะเนาะ ซ่อมใหม่ แต่เบิ่งสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ลุ้นๆ แล้วค่ะทุกคนค่ะ รถคันนี้ก็คือกันอีหยังห่างบ่ดีแล้วก็สั่งอะไรใหม่เฮ็ดใหม่เฮ็ดเองค่ะทุกคนก็ซ่อมเองเฮ็ดเอง แล้วก็สวยๆมื้อนี้ก็ไปซื้ออันนี้มาใหม่ค่ะทุกคนนี่ ซื้ออันนี้มาใส่ใหม่ โอ้ลมสิสวยเลย ได้บ่เนาะพ่อใหญ่หวังว่าคือสิได้เนาะ บ่ปากบ่ติ่งเลยเด้ทุกคนได้เห็นบ่นะ บ่เว้าบ่หยังทั้งสิ้นเลยเด้ กำลังเคร่งเครียดอยู่เนาะค่ะเนาะ จะเป็นกับมาทักมาทายเด้อค่ะเด้อกับบรรยากาศแก่ๆค่ะทุกคนค่ะแดดค่ะแต่ว่าก็มีลมนั่นแหละค่ะ ลมสวยๆอยู่ คุณทิมให้เอิ้นน้องสาวมาเนาะค่ะเนาะสมแล้วเรียบร้อยให้เอิ้นน้องสาวมาค่ะทุกคนค่ะ ระบบในการขับขี่เนาะค่ะเนาะ
Okay.
บางทีน้องสาวก็
Always remember
บ่เข้าใจในการขับรถคันนี้เฮ็ดบ่ถูกขั้นตอนและเฮ็ดให้รถน่ะเสียง่ายแล้วว่าทุกคนค่ะ นะ น้องสาวยายเพ็ญน่ะโชคดีซ่อมแล้วทันเวลาเนาะค่ะเนาะ เขาบ่ทันได้เกี่ยวค่ะทุกคนเกี่ยวแต่เขาดอเนาะค่ะเนาะของคนอื่นนะคะ เขาใหญ่บ่ทันได้ลงมือเกี่ยวนะคะ ปีนี้น้องสาวเป็น นายหน้าพร้อมค่ะทุกคนค่ะเป็นนายหน้า รถเกี่ยวพร้อมเนาะค่ะเนาะ เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะเด้อ
Okay.
เข้าใจกันบ่เนาะเนาะคนหนึ่งบอกไทย บอกน้องสาวค่ะทุกคนค่ะเรื่องในการระบบขับรถเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
Next time, tell her.
Try ดิอย่าวัน to try ลองขับเบิ่ง
Yeah.
ลองขึ้นไปลองเบิ่งเพิ่นบอกไปลองทำพุ่น
Tell her have accident again. I take this off. Go behind Kubota. Just let father cards and just say this, okay, this, no good.
<laughs>
Put behind Kubota. Tuck, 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 yeah.
ถ้าห้างอีกแล้วว่าถ้าห้างอีกแล้วเดี๋ยวเอาเครื่อง กันรถไถนามาใส่กับตัวนี้ให้แล้วว่า
Take this off. Okay, I think that's everything, yeah.
ที่วันสุดท้ายไปลองเบิ่ง
Okay, keys in it.
พันเกทางนั้นเราบอก ระบบน้องสาวค่ะทุกคนค่ะแล้วว่าบางทีน้องสาวก็ขับรถก็ บ่รอจังหวะรถว่าซั่นว่า อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ถอยสิถอยไปแล้วก็เข้ามาใหม่สิ ชมพี่เคยเด้ชมพี่อายเด้เมื่อกี้ว่าเก่งพระสันว่า You know yeah say you bake really good you really good she say that <laughs> ยิ้มได้ยิ้ม
Yeah, one more morning. <laughs>
<laughs> ถอยลองรถละค่ะทุกคนโอ้ยโชคดีแน่เนาะค่ะเนาะ เสร็จท่านแล้วท่านเกี่ยวเขาค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเขาเจ้าของบ่ให้ลงมืออย่างดอกค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าน้องสาวยายเพ็ญน่ะ ใส่รถคันนี้ไปขนเขารับจ้างทุกปีเนาะค่ะเนาะค่ะเข็นรับจ้างทั้งขนของเจ้าของจังซี่นะคะแถมปีนี้เป็นนายหน้าพร้อมซี่นะคะทุกคนค่ะ เป็นนายหน้า หารถหา งานให้รถเกี่ยวพร้อมเนาะค่ะเนาะ Quiet you know yeah quiet good เนาะ really good honey
What'd you do?
I don't know ก็มีแน่ He say see smoke or not smoke some
Yeah, it's motor is old and
ทุกอย่างมันเก่าแล้วมันเก่าไม่ เป็นไร
it's gonna die.
เราบอกว่ามันเก่าแห้งมันโดนแล้วมันหลายปี How many year เขาค่ะนี่จักปีแล้วยารถคันนี้
Well, it doesn't matter. It only got 38,000 kilometers. It should not die.
ดีเซล ลืมตี
Yes.
ดีเซล save อันคือรถอัน รถเล่าแหมจำลืมอันยี่ห้อน้ำมันเติมรถติดเด่นนี่
โอ้ยจะขั้นใด
ดีเซล จำไว้เด้อเป็นเติมบ่เป็น95เด้บ่เป็น95 91เด้ ดีเซลจ้า
เอาไปใส่งานเลย
She say she go work now ทุกคนน้องสาวสิไปใส่งานเลยเด้ทีนี้ She take go เอามอเตอร์ไซค์จอดด้วยตันทางอยู่พุ่น
อันดับแรกจะเอาไปขนเฟี้ยงด้วยนี่
ฮะเห็นเฟียง You want to go work now take take glass from
Yellow, yellow, Sasa, yellow. I hear.
<laughs> ช้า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  บอกน้องดอก บอกน้องเมียนะพ่อเนาะ จมให้น้องเมียดีดีทุกคน <laughs> แต่ว่าน้องเมียมากแท้ๆก็บอกปันไดดอกค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าพอคันน้องไปแล้วนี่โอ้ยเอาละจมใหญ่เลย แต่คันเขามาก็บอกปันไดเนาะพ่อเนาะ <laughs> คันเขามาก็คือโอเค
No, it's not.
น้องเมียชม <laughs> ยิ้มแป้นนะโลด <laughs> Yeah, he said PI really good.
Last time I work on it.
He said that.
Last time I work on it. After this,
Sale.
behind here.
เอาล่ะจุ่มละพ่อใหญ่ หวังว่าคือสิเข็นเขาแล้วปีนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ คือสิใส่งานจะแล้วเขาแล้วน้ำค่ะทุกคนค่ะโอ้ยรุ่นมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราเครียดเลยเด้หลายมือเลยค่ะซ่อมยากมากค่ะ เพราะว่า เราต้องไปหา นั่นหานี่มาทีละอันพอได้มาแล้วก็ไปเจออีกอันนึงบ่ดีจังซี่นะคะทุกคนค่ะเอาก็ไปหาอีกอันนึงเนาะค่ะเนาะ เออ แต่ว่าเราก็ ซ่อมได้ค่ะทุกคนค่ะถือว่าเก่งมากเลย ไปแล้ว
Why did she do that?
I don't know. She not open or
I know she
she have motorbike there.
Still can open door. No, I see her do that the other day.
จมให้กันอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าน้องเมียมาอยู่นี่แท้บ่จมเด้ทุกคน บ่จมเด้ จมว่าเขาบ่เปิดประตูสองข้างเนาะคนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ถือว่าเราเก่งมากค่ะ ทุกคนค่ะ เราเก่งมาก เราซ่อมจนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะซ่อมขี่ได้แล้วทั้งที่ สภาพรถนี่คือว่ามันห่างหลายหม่องนะคะ ทุกคนค่ะ คือมัน
Tell her keep tough out her house.
ชำรุ ดหลายหม่องหลายบ่อนมากจริงๆนะคะ อย่าเที่ยวแรกเดี๋ยว
Yeah, I don't want to keep bringing it back here every day, every night.
ยาพี่ไอ้ว่าให้อันเอารถไปพุ่นเลย ช่วงนี้ เอาไว้บ้านอยู่เลย เออ โชคดีค่ะทุกคนค่ะอู้ยายเพ็ญลุ้นคักขนาดเลยค่ะ ทุกคนลุ้นมากเลย ลุ้นแฮง ว่ายันเลี้ยวบ่ทันเนาะยันน้องบ่มีรถขับค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องสาวยายเพ็ญก็รับจ้างช่วงนายจังซี่ก็ได้เงินหลายบาทแต่ต่อปีเนาะค่ะเนาะค่ะ คนเขาเจ้าของเองสินะคะ ผลปรากฏว่าแล้ว ทันเหตุการณ์เนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ก็ให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ